ส่วนในวันนี้นะคะทางด้านของ ที โอ ที หนึ่งในรัฐวิสาหกิจที่มีปัญหาก็เตรียมจะส่งรายงานแผนการฟื้นฟูให้กับทางซูเปอร์บอร์ดพิจารณาค่ะเราไปดูแผนฟื้นฟูของทาง ที โอ ที กันหน่อยนะคะหลังจากที่ไปปรับเปลี่ยนใหม่แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะว่าด้วยเรื่องของแผนฟื้นฟู ที โอ ที ฉบับใหม่ค่ะที่จะเห็นชัดเจนเลยนะคะคือจะมีการยกเลิกกิจการที่ไม่ก่อกำไรของทาง ที โอ ที ค่ะขณะเดียวกันเดินหน้าเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายทุกกลุ่มธุรกิจของ ที โอ ที ด้วยนะคะและก็เพิ่มประสิทธิภาพการหารายได้ใหม่ๆเพิ่มเติมที่สำคัญคือจะไปสรุปข้อพิพาทกฎหมายรวมไปถึงแนวทางการแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยกับทาง ที โอ ที อีกนะคะขณะเดียวกันแผนฟื้นฟูฉบับใหม่นี้ของทาง ที โอ ที ค่ะก็เตรียมที่จะจ้างที่ปรึกษาในการตรวจสอบวิเคราะห์สถานะหรือว่าทำ due diligence นะคะจะไปสำรวจตั้งแต่การเงินกฎหมายสัญญาเพื่อประเมินทรัพย์สินหนี้สินและผลประกอบการทั้งหมด ห้า ปีที่ผ่านมารวมไปถึง ห้า ปีข้างหน้าจากนี้ของทาง ที โอ ที นะคะที่สำคัญจะไปกำหนดเรื่องของมาตรการควบคุมค่าใช้จ่ายด้วยค่ะส่วนถ้าไปดูผลประกอบการของ ที โอ ที ในช่วง หก เดือนแรกที่ผ่านมานะคะมกราคมยาวมาจนถึงมิถุนายนค่ะปรากฏว่าผลประกอบการนั้นขาดทุนนะคะครึ่งปีแรกปีนี้ ที โอ ที นั้นยังคงขาดทุนค่ะรายได้นั้นทำได้ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาทค่าใช้จ่ายนั้นสูงกว่ารายได้นะคะเพราะมีค่าใช้จ่ายถึง สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านและที่ผ่านมาผลประกอบการ หก เดือนแรกขาดทุนไปถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทค่ะที่เห็นนี้เป็น หก เดือนแรกนะคะที่โชว์ผลกำไรออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขาดทุน หนึ่งพันสามร้อย ส่วนประมาณการทั้งปี ที โอ ที ในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังคงคาดการณ์ค่ะว่าทั้งปียังคงขาดทุนเหมือนกันค่ะรายได้คาดการณ์นะคะว่าจะทำได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านส่วนค่าใช้จ่ายสูงทีเดียวนะคะ หกหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาทและปีนี้ยังคงคาดการณ์ว่าจะขาดทุนหนักถึง แปดพันเก้าร้อย ล้านบาทอย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมไปนะคะว่าประมาณการปีนี้ขาดทุน แปดพันเก้าร้อย สูงกว่าประมาณการเดิมที่เคยตั้งเป้าว่าจะขาดทุน ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะเห็นผลประกอบการปีนี้ขาดทุนนะคะปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที โอ ที ก็จะไปอีกหนึ่งปีที่ประสบปัญหาเรื่องของการขาดทุนต่อเนื่องนะคะที่สำคัญยังขาดเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินด้วยค่ะซึ่งบอกเลยนะคะว่า ที โอ ที มีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายทำให้ต้องนำเงินสดสะสมที่มีอยู่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทนั้นออกมาใช้จ่ายค่ะยังคงต้องเกาะติดสำหรับแผนการฟื้นฟูรัฐวิสาหกิจทั้งหมดนะคะ ที โอ ที การบินไทยรวมไปถึงที่อื่นๆด้วยเพราะว่าซุปเปอร์บอร์ดบอกว่าชัดเจนภายใน สองถึงสาม เดือนนี้ค่ะ